ฮ่า โดราเอมอน ตอน อมลูกอมและเป็นนักร้องกันเถอะ
ทีวีรุ่นใหม่ล่าสุด 28,000 เยนนะครับ
หนูอยากได้อันนั้นค่ะ
ทางว่าเหตุว่าคุณผู้ชายคนนั้นตกงานนะคะ
โอ้จริงเหรอคะ
ไปที่แม่น้ำกันเถอะไปแล้ว
นั่นแหละหล่อสุดๆเลยล่ะเหรอ
ไปแล้ว กลับแล้วครับ
เฮ้ยฉันได้เสียงของนายมาแล้วล่ะ
เอ๋ อะไรอะ
ตอนนี้น่ะฉันกำลังรวบรวมพิมพ์เสียงอยู่นะ
พิมพ์เสียงคืออะไรเหรอ
ลายนิ้วมือของแต่ละคนก็อย่างแตกต่างกันเลยเสียงก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปเหมือนกันเลยนะ และสิ่งที่นำเอกลักษณ์นั้นมาทำเป็นลูกอมก็คือขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะ เครื่องสร้างลูกอมพิมพ์เสียง
ฮะลูกอมเหรอ
พออมลูกอมนี่นะ
สวัสดีครับผมชื่อโนบิตะ สุดยอดเสียงเหมือนฉันเปียบเลยอะ โดราเอมอนทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ <laughs> แบบนี้ก็เหมือนเลยอะ เอ้ยโดนชิซุกะแกล้งซะแล้วหน่อยเจ้าซึเนโอะอิจฉาชะมัดเลย ฉันเคยพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเล่านี่เรื่องการบ้านเนี่ยอย่าไปสนใจเลยฉันว่าเราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าดีเหมือนกันนะ พอเล่นจนเต็มอิ่มแล้วก็นอนกลางวันแล้วพรุ่งนี้ก็ลืมทำการบ้านอีกตามเคย <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
โนบิตะเมื่อกี้บอกว่าลืมอะไรนะ
ฮะ
เลิกเพ้อเจ้อแล้วรีบลงมือทำการบ้านได้แล้ว
ถ้าต้องทำการบ้านเยอะขนาดนี้ยอมโดนดุเพราะลืมทำซะยังจะดีกว่า
โนบิตะเมื่อกี้ว่ายังไงนะ
ยังเหลือแล้วครับแม่เมื่อกี้ผมพูดเล่น
ขอโทษที่หลอกเล่นนะจ๊ะ
โถ่โดราเอมอนกินลูกอมเสียแม่เข้าไปดิ
ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวทำการบ้านเสร็จแล้วนะออกไปซื้อแป้งทอดให้โดราเอมอนด้วยนะ
เฮ้ยแบบนี้ไม่มีทางทำเสร็จแน่ๆโดราเอมอนทำอะไรสักอย่างสิ
เนาะโอ้โห
โอ้ยหลับไปแล้วเหรอ
แป้งทอดน่ากลัวจังเลยจะใหญ่ไปไหนเนี่ยครับ
<laughs> เอาไอ้นี่ไปเล่นดีกว่า จะทำลูกอมเสียงใครเป็นคนแรกดีนะ อะ
อ๋ออ้าวโนบิตะกำลังหาตัวนายอยู่พอดีเลย
ฉันไม่อยากกินลูกอมโซเนโอะหรอก
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เอ้ยยุยยุย
แม่นายจะรีบไปไหนเล่าบอกเรื่องดีๆให้เอาป่ะ
เรื่องดีๆเหรอ
คือว่าฉันน่ะมีตั๋วการแสดงคอนเสิร์ตที่หายากสุดๆเหลืออยู่ใบหนึ่งนะกำลังคิดหนักเลยว่าจะยกให้ใครดี ถ้าโนบิตะบอกว่าไม่สนใจแล้วก็ฉันจะนำไปให้คนอื่นเขาแทนก็ได้นะอัปป่ะ
เฮ้ยจะให้ฉันจริงๆเหรอเอาสิเอาสิ
แหมถ้างั้นก็เอาไปเลยขอให้สนุกมากๆนะเพื่อนลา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 
คอนเสิร์ตของใครกันนะ
ถูกต้องนะครับ
ใจแอน Birthday Live เหรอ ไม่เอาหรอกของแบบนี้
เมื่อกี้บอกว่าไม่เอาอะไรนะ
จะใจแอนนะ
นี่
คือว่าฉันยังพูดยังไม่ได้พูดแบบนั้นน่ะคือต้องเอาอยู่แล้วสิ
งั้นเหรองั้นฉันให้อีกใบหนึ่งเลยอันนี้ไม่สิบริการพิเศษ10ใบไปเลยนี่ไง
โอ้โห ขอบใจนะ
เฮ้ยทำไมจะต้องเอาตั๋วมาเผื่อฉันด้วยเล่า
โนบิตะใจร้ายที่สุดเลยอุตส่าห์คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแท้ๆ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ยจะ
แหมคงรอกันนานเลยสินะขอโทษที่มาช้าไปหน่อยนะพักพวก
เฮ้ยนั่นมันเสื้ออะไรอะกระดกนิ้วก้อยด้วย
ก็ไม่มีใครรอนายนะ
จบสิ้นกันแล้ว
ทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดของฉันขอให้สนุกกับการแสดงเดี่ยวของใจแอนนะ เอาละนะจะเริ่มแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรู้สึกคลื่นไส้ทันทีเลย
โอ้ยตาลายไปหมดแล้วแย่แล้ว
ฉันก็คนหัวลุกสู้เลย
เอ้ยทุกคนอดทนก็ไหวนะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจบแล้ว
ดีจังเลยที่ยังมีชีวิตรอดอยู
จบ ฮะดีจังที่จบสัก่ทีฮะจบแล้วฮ่า
จบแล้วจบสักที
ดีจัง
แหม
จริงด้วย
ฉันก็เขินไปเหมือนกันนะท่อ
พรสวรรค์ของใจแอนเพื่อน love นี่น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยได้ยินแบบนี้แล้วดีใจจังเลยถ้างั้นเพื่อนซิเนโอะจัด encore หน่อยละกันนะ
ฮะโอ้ย
เอ้ย
เพราะนายไปอวยไม่เข้าเรื่องแท้ๆ
ก็ฉัน
ขืนฟังมากกว่านี้นะพวกเรามีสิทธิ์ถึงตายแน่เลย
เฮ้ย จริงด้วยจริงด้วย
ทุกคนดีใจถึงกับร้องไห้กันเลยเหรอเนี่ยงั้นฉันจะร้องไปจนกว่าเสียงจะแหบไปเลยดีกว่านะ
เจ๋ย
ไม่นะโดราเอมอน
เอ้ยอ่ะฮะลืมสนิทเลยแฮะใจเอ็นอมลูกอมให้ชุ่มคอก่อนดิ
โอเคขอบใจมากเพื่อนง่าเอาละนะลูกอมอับงับงับงับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงเป็นไง เจอลูกอมเข้าไปเม็ดนึง
โอ้ เสียงเพราะอะไรขนาดนี้นะเนี่ย
เหมือนได้ชำระล้างจิตใจเลยนะ
นี่ใจแอนจริงๆเหรอ
เนื้อเพลงแบบนี้ยังทำฉันเกือบน้ำตาไหลเลยนะเนี่ย โอ้เพราะ
เสียงจากสวรรค์ชัดๆเลย
ใช่เพราะ
อังกอ อยากฟัง
อีกครั้งจังเลย
ใจแอนสุดยอด
โดราเอมอน
จริงๆเลยนะ
ตอนดูทีวีนะฉันเก็บเสียงศิลปินคนนี้เอาไว้ด้วยไงเล่า
ขอบใจนะสหายรักของฉันฉันจะจัดอังกอร์ปิดท้ายให้อีกเพลงละกันนะ
おブレネリあなたのお家はどこ？私のお家はスイスランドよ。綺麗な湖水のほとりなのよ。ヤッホーホートランランラン、ヤッホーホートランランラン、ヤッホーホートランランラン、ヤッホーホー。
เด็กอัจฉริยะ
โนบิตะฉันชอบจังเลยชอบที่สุดเลย
เฮ้ยพอเจอผู้ที่เสียงแบบนี้แล้วมันเขินชะมัดเลย ขออีกรอบเถอะเป็นไปได้หันหลังด้วยนะ
นายนี่ชักจะอาการหนักแล้วนะ
อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะอ้าว
ขนมแป้งทอดเฮ้ยฉันชอบโนบิตะนะจ๊ะแต่งงานกันเถอะนะแต่งงานกันนะนะ
โนบิตะใจแอนฝากมาให้นะบอกว่าเป็นของขวัญให้โนบิตะนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้
นี่มันการ์ตูนของฉันที่หมอนั่นเคยแย่งไปนี่นะ
เอ๊ะของโนบิตะทั้งหมดเลยเหรองั้นก็ขอโทษทีนะ
เฮ้ย
นายนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยรู้เปล่าหัวก็ดีแถมยังมาดแมนอีกจากนี้ไปช่วยเป็นเพื่อนสนิทกับฉันด้วยนะได้เปล่า
พูดอะไรเยอะแยะแยะ
ทำไมต้องหนีด้วยล่ะโนบิตะหนีทำไม
อ๋อกำลังไล่จับโนบิตะอยู่เหรอเนี่ยงั้นให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
ปล่อยฉันนะปล่อย
หยุดนะแกเฮ้ย ทำอะไรโนบิตะแล้วก็จะไม่ยกโทษแกแน่เลย
เอ๊ะ
คือว่าฉันมีธุระสำคัญกับนายหน่อยนะ
เฮ้ยทำคุณบูชาโทษฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
เอ๊ะ
ขอลูกอมนั่นอีกรอบนึงเหรอเพราะจะได้ไปร้องเพลงออกทีวีงั้นเหรอ
จริงๆแล้วจะไปทดสอบออดิชั่นมาด้วยรายการปั้นดินให้เป็นดาวนั่นแหละนะ
อ๋อถ้าหากได้แชมป์ก็จะได้เซ็นสัญญาสินะ
ก็นะพวกนายก็รู้ว่าฉันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ
คือแต่ว่าลูกอมที่ว่านะมัน
ขอร้องแล้วนะก็อย่างที่บอกไปแหละ
เอาไง
กลายเป็นเรื่องยุ่งยากอีกแล้วล่ะค่ะคุณ
โดราเอมอนรายการมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศ
มีอะไรกันเหรอทั้งสองคนท่าทางตื่นเต้นกันจัง
คือใจแอนเขาจะออกรายการนี้ครับ
เหรอใจแอนน่ะเหรอ
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ
ก็ดี
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ
ได้เป็นอยู่แล้วล่ะครับเพราะร้องด้วยเสียงของนักร้องอาชีพเลยนี่นะ
เอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวนะฉันเตือนเรื่องนั้นไปหรือยังนะ
เรื่องอะไรงั้นเหรอ
อ๋อเรื่องที่ลูกอมมันจะออกฤทธิ์แค่30 นาทีเท่านั้นนะที
เอ้ยยังไม่ได้เตือนนะ
ทำไงดีเล่าถ้ากินเร็วไปเกินไปแล้วก็
เสียงสยองขวัญของใจแอนก็จะถูกถ่ายทอดไปทั่วญี่ปุ่น
ต่อไปเด็กชายผู้มีเสียงร้องแสนมหัศจรรย์เชิญเลยครับ
แต่ว่าคงไม่เป็นไรเนาะ
เบอร์3โกดะทาเคชิครับ
เสียงแท้ๆของใจแอนเลย
พวกคุณรีบอุดหูเร็วเข้าด่วนเลย
อ๋อ
เร็วเข้าเร็ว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 เข้าอุดหู
ขนาดอุดหูแล้วนะ
แม่ครับรีบปิดทีวีเร็วๆเข้าจะตายแล้ว
โอ้ย
ไม่ไหวอะนะทีวีพังเลยแล้วเสียงไม่ได้เลยอะโอ้ยหัวจะแตกแล้วอะ
โอ้ย
ใครก็ได้ช่วยหยุดทีโอ้ยตายแล้ว
ช่วยด้วย
อะไรกันเนี่ย
ตายแน่
ไม่ไหว
เมื่อได้เกิดเหตุการณ์โทรทัศน์เสียพร้อมกันทั่วประเทศจึงเกิดความวุ่นวายไปพักหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีคนล้มป่วยอีกมากมายขณะนี้ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะครับ
เมื่อวานเนี่ยน่าตกใจจริงๆอะเนาะ
บ้านฉันก็ถึงกับทีวีพังเลยล่ะ
ก็ได้แต่หวังว่าใจแอนจะเข็ดจนไม่กล้าจัดคอนเสิร์ตอีกแล้วเนอะ
แต่ว่าเขาโกรธเอามากๆเลยนะแถมบอกได้ว่าถ้าเจอพวกเธอไม่จบง่ายๆ
เฮ้ยยังไงก็พยายามเลี่ยงอย่าให้เจอใจแอนแล้วกันนะ
เออ
เจอมาแล้ว
โนบิตะ หยุดนะ
โดราเอมอนทำอะไรหน่อยสิ
เฮ้ยเวลาแบบนี้ต้องใช้ลูกอมฉุกเฉินแล้วเอาเลยโนบิตะเอา
ทาเคชิ
แม่เหรอไหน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 
ซาแบบนี้อยากโดนดีใช่ไหม
ขอโทษครับแม่จ๋าไปแล้ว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 
รอดไปทีดีนะที่ได้ผล
ดีนะเนี่ยที่ทำลูกอมเสียงคุณแม่ใจแอนเผื่อเอาไว้อะ
แต่เสียงเป็นแบบนี้แล้วไม่ชอบเลยอะ
อ่ะเหรอแต่ว่าฉันว่าเหมาะกับนายดีออก
โดราเอมอนรีบทำให้เสียงฉันเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ
หน้าคอยไปก่อนเดี๋ยวครบ30 นาทีเหมือนเดิมแล้ว
ไม่นะ
โดราเอมอนตอนไฟฉายคืนสภาพ
ได้0 คะแนนอีกแล้ว
อีกแล้วล่ะเห็นโนบิตะทำข้อสอบแล้วฉันเสียดายกระดาษจังเลยนะเนี่ย
นั่นสินั่นสิต้นไม้ที่โดนตัดก็น่าสงสารพอกัน
ทำไมอ่ะกระดาษกับต้นไม้ไม่เกี่ยวกันสักหน่อย
เฮ้ยพูดอะไรของแกเนี่ย
ก็กระดาษอะมันทำมาจากต้นไม้ไงไม่รู้เหรอ
เอ๊ะ ต้นไม้กระดาษ
โอ้ยไม่ใช่อย่างงั้นเวรกรรมไม่ใช่ใบไม้แต่เป็นเยื่อไม้ต่างหาก
ตลกใหญ่แล้วกระดาษมันทั้งอ่อนทั้งบางเลยนะแต่ว่าต้นไม้น่ะมันแข็งเอาจะตายไปอะ
เฮ้ยคิดว่ากระดาษทำมาจากอะไรอะเนี่ยฮะ
จะทำจากอะไรอะกระดาษก็คือกระดาษนะสิถามได้
บ้าเอ้ย
ไม่รู้จริงอะ
รู้ละเดิมที่กระดาษมันเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วเราก็เอามานวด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 แล้วก็ยืดออกมาให้เป็นแผ่นเลย
ยืด เฮ้ย ปวดท้องแล้วฉันหัวเราะมาก
โอ้ยกระดาษเป็นก้อนเลยนะมันไม่ใช่ดินเหนียวซะหน่อยนะ
สมควรแล้วที่โนบิตะได้0 คะแนนตลอดอะโง่จริงๆอะ
โอ้ยชีวิตนี้เคยรู้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย
เอ้ย
แบบนั้นมันก็ไม่แปลกนะที่จะโดนหัวเราะเยาะอ่ะ
โดราเอมอนก็ด้วยเหรอ
เฮ้ยแหมแต่สำหรับคนไม่รู้ก็คงจะคิดไม่ถึงหรอกนะว่ากระดาษจะทำมาจากต้นไม้จริงๆไฟฉายคืนสภาพวัตถุที่โดนแสงจากไฟฉายเนี่ยจะคืนสู่สภาพเดิมของมันละ
สภาพเดิมของมันเหรอ
นี่ นี่ไงเห็นไหม
โอ้ โห
นี่ไงเล่าเดิมมันเป็นต้นไม้แบบนี้เขาจะเรียกว่าวัตถุดิบนะ ก่อนอื่นก็เลื่อยต้นไม้เป็นท่อนๆจากนั้นก็ใส่สารเคมีลงไปต้มจนเปื่อยยุ่ยสิ่งนี้แหละที่เขาเรียกว่าเยื่อไม้ จากนั้นก็จะแผ่มันให้บางๆพอแห้งสนิทก็จะกลายเป็นกระดาษแล้วละ ในเยื่อกระดาษมีเส้นใยอยู่จำนวนมากเลยมันก็เลยยับยุยี่ได้ไงเล่า
ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยนะกลายเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไฟฉายนี่แค่ทำให้กลับสู่สภาพเดิมแบบหลักๆนะ
อ๋อจริงสิ จากนี้ไปถ้าสอบได้0 คะแนนอีกเอากระดาษมาทำต้นไม้ดีกว่าปลูกต้นไม้เยอะๆจะได้เพิ่มสีเขียวให้โลกไง
เสียใจด้วยนะพอครบ30 นาทีจะกลับเป็นกระดาษแล้วล่ะ
โถ่ย แต่ก็น่าสนุกดีนะมาทำการค้นคว้ากันดีกว่าว่าหลายๆอย่างรอบตัวเราเดิมทีมันทำมาจากอะไรอ่ะดีมาก
<laughs> อ้าวก็ดีเหมือนกันนะ
กระจกเหรอ แล้วกระจกนี่มันทำมาจากอะไรอ่ะ
อ้าวก็ลองดูสิ
ฮะ กลายเป็นทรายไปแล้วอ่ะ
กระจกก็นะมีทรายแก้วโซดาแอชแล้วก็หินปูนพอเอาหลอมรวมกันก็จะกลายเป็นกระจกไงเล่า
เฮ้ยอะแล้วเสื่อนี่ล่ะ ทำมาจากอะไรกันนะ
ลองดู
ฮะ หญ้าเหรอ
เสื่อพวกนี้นะก็คือหญ้าปล้องจีนตากแห้งที่เอามาสานเป็นผืนได้
เฮ้ย แล้วนี่ล่ะ
ขนมแป้งทอดของฉันยาย
โหแป้งทอดทำจากข้าวสาลีถั่วแดงน้ำตาลแล้วก็ไข่นี่เอง
เฮ้ยแป้งทอดของฉันเจ้ยหมดเลยใจร้ายที่สุดเลย
แต่เดี๋ยวครบ30 นาทีก็เป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะนะ
เฮ้ยมันก็ใช่อยู่หรอกแต่ฉันอยากจะกินมันตอนนี้นี่นะปะโถ
เอ้า งั้นก็กินเข้าไปเลยสิลงท้องแล้วก็เหมือนกันล่ะนะ
มันจะเหมือนไม่ได้ยังไงเล่ามันแม่ย่อย
ไปลองกับอย่างอื่นดีกว่า
นี่โนบิตะได้ฟังที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ถ้วยกับชามใส่ข้าว โอ้ นี่มันก้อนดินนี่นะ
ดินเหนียวไงเล่าเขาปั้นดินเหนียวแล้วก็เอาไปเผาไฟอ่ะ
แล้วมีดกับส้อมนี่ล่ะ ฮะกลายเป็นหินไปแล้วอะ
แร่เหล็กที่เป็นต้นกำเนิดของเหล็กไง
หืม
อะ
พลาสติกอะ เอ้ากลายเป็นน้ำเหลวๆไปเลย
ก็เพราะว่ามันทำมาจากน้ำมันดิบสิ มีเส้นวุ้นกับก้อนบุกด้วย
เนื้อมันเด้งดึงทั้งคู่เลยวัตถุดิบต้องเป็นเนื้อเด้งเหมือนกันหรือเปล่านะ
อ่ะก็ลองฉายไฟดูดิ
เออ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ไหนไงก้อนบุกก็ทำมาจากหัวบุกส่วนเส้นวุ้นเนี่ยนะทำมาจากสาหร่ายทะเลเทงกุสะนะ
เฮ้ย ถึงจะเนื้อเด้งเหมือนกันแต่วัตถุดิบคนละอย่างเลยอะเนาะ ไปลองเช็คดูในห้องอื่นดีกว่า
เออไปะ
อะไรอะ
มาวันนี้ผมมีความสุขจริงๆเลยนะครับ
ผมเองก็เหมือนกันครับดื่มเลยครับ นี่แม่ขอขวดสิ เร็วหน่อยนะ
ค่ะ
มีแขกมา
งั้นอย่าเข้าห้องรับแขกเลย
เฮ้ย ลำบากใจจริงๆคุณโซโกนาชิเนี่ยดื่มแล้วหยุดไม่อยู่ทุกทีเลย เดี๋ยวต้องเมาจนหลับคาโต๊ะอีกแน่ๆเลย
บ่นเลยท่าทางแม่จะไม่ค่อยโอเคนะ
ถ้างั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ก็ไปลองเช็คกันดูเถอะ
เอาอีกหน่อยดิ
ผมพอแล้วล่ะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าโธ่เอ้ยนะอีกถ้วยหนึ่งอะลินให้อ่ะซดเลยซดเลย
เหล้านี่มันทำจากอะไรกันนะ
อีกแค่ถ้วยเดียวหน้าไม่เป็นไรหรอกนะ
แหมถ้างั้นก็
นี่อ่ะ
จะ
ที่แท้เหล้าก็ทำจากข้าวนี่เองอะ
รสชาติเหมือนข้าวสารเลยนะเนี่ย สงสัยผมคงจะเมา ถึงได้เป็นอย่างเงี้ยนะ
พูดอะไรของคุณเนี่ยไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นซะหน่อยเมาเมื่ออะไร
กินแฮมสักหน่อยดีกว่ามั้ง
นี่ไงลองดู
คือจะไปจะหา
ว้าว
หายแฮมอะทำมาจากเนื้อหมูกับวัวนี่เองอะ
ไหนลองอย่างอื่นบ้างสิ
เฮ้ยมายังไงนี่โอ้โห เต็มห้องไปหมดแล้วอะไรเนี่ยฮะ
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
ขอตัวกลับก่อนแล้ว
ก็มีทูน่ากับผักไง
แล้วก็มีไข่ด้วยนะ
เป็นวัตถุดิบของมายองเนสนะอันนี้ทำมาจากไข่น้ำมันน้ำส้มสายชูผสมกันเลย
นี่มันเป็นการเรียนรู้ที่ดีจริงๆเลย
ตกลงผมกลับแล้วนะ
อ้าวจะกลับแล้วเหรอคะ ที่จริงก็อยู่ต่อได้ตามสบายเลยนะคะ
ไม่ละครับถ้าทางผมจะเมามากละเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยขอตัวกลับน่าจะดีกว่าว่ายเห็นโผล่มาดูด้วย
เอ๊ะอะไรเนี่ยทำไมโหวกเวกจัง
ไม่มีอะไรหรอกครับแม่
อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเงียบแล้วล่ะครับถึงตอนนั้นแล้วค่อยเข้าไปนะครับ
เหรอ
ไปก่อนแล้วนะคะ
ไปก่อนนะครั บ <laughs>
ดีละคราวนี้ฉันจะสั่งสอนสนิโอะบ้าง
ต้องมีหลายอย่างแน่ที่ซิเนโอไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ
อืมใช่ อ่ะอุ๊ย
เออเอยเอออะไรอะไรอะฮะ
นั่นไง
ตื้อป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 ื้อ
เมื่อกี้บังอาจหัวเราะเยาะฉันดีนัก
เอาเลยเอาเลย
อะไรเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยอายกลับบ้านดีกว่า
หมวกก็ทำมาจากขนแกะส่วนเสื้อก็ทำมาจากฝ้ายนี่เอง
เห็นหรือเปล่าสภาพของใจแอนเมื่อกี้นี่นะ
เออ
<laughs> ดีละคราวนี้ซาเนโอะมั่ง
ฮะ ไฟฉายคืนสภาพงั้นเหรอแล้วช่วยให้นายฉลาดขึ้นบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ก็รู้หรือเปล่าว่ากระจกมันทำจากอะไรน่ะ
ก็ต้องรู้อยู่แล้วทำมาจากทรายที่เรียกว่าทรายแก้วไง
นี่เจ้ย แล้วรีโมทอ่ะ
ส่วนที่เป็นพลาสติกก็ทำมาจากน้ำมัน
เฮ้ยรู้หมดเลยแฮะ
ส่วนอื่นๆก็เป็นโลหะกับซิลิโคนไง
โอ้
อะโธ่เอ้ยอุตส่าห์ถอมาถึงนี่เพื่ออวดว่ารู้เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
จะแล้วเสือล่ะ
ยาปล้องจีนไง
เฮ้ย แล้ว พรมเช็ดเท้าเนี่ย
นี่นายดูไม่ออกหรือไงก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นหนังเสือไซบีเรียเอาโถ
อย่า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 โนบิตะเดี๋ยวเสือออกมาอาละวาด
เอาเฮนเนอร์ซาเนโอจะได้ตกใจยังไงล่ะ
เอาเหรอเอาเหรอเอ้ย
เอ๊ะ
อ่า
กระต่ายเหรอทำไมเป็นกระต่ายอ่ะ
เมื่อกี้นายบอกว่าเป็นหนังเสือแต่ความจริงแล้วมันทำมาจากหนังกระต่ายอะสิ
โธ่เอ้ยที่ว่าหนังเสือเนี่ยเป็นเรื่องโกหกหรอกเหรอนี่
ฮะ เฮ้ยฉันไม่ได้โกหกจริงๆนะพ่อฉันบอกมาแบบนี้อ่ะมันเป็นกระต่ายไปได้ไงอ่ะ
แล้วไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ไอ้
ฮะ
ไอ้
หมู
อ๋อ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 ทำมาจากหนังหมูแฮะส่วนเขาทำจากพลาสติก
แล้วนี่ล่ะ
เออนั่นมันทองคำแท้ๆเลยนะนั่นน่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ้านี่มันแร่ทองแดงนี่นะโกหกก็เป็นทองคำแท้แค่รูปปั้นทองแดงเท่านั้นเองนั่นแหละ
ของพิเศษอันนี้มันดีงี่เง่าเหลือเกินนี่นะนี่
ไอ้ไม่ได้นะปล่อย
เอามานี่เอามานี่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 นะนี่นะ
นี่ เฮ้ย
โอ้ยอย่าเดี๋ยวหยุด
เจ็บนะ
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
เรื่องแบบนี้ไม่รู้สิยังจะดีกว่า
บอกให้ปล่อยยังไงล่ะ
พอนะ
เอามาเอามานี่เอามา
ไม่ให้หรอกนี่นะ
โอ้ยตายเอะอะไรกันจ๊ะเนี่ยเฮ้ยเด็กๆถ้าจะลงชื่อรับวัสดุโอ้ยตายโอ้ยกระต่ายเหรอเนี่ยกระต่ายเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยหมูก็
ปล่อยเถอะ เฮ้ย บอกว่าปล่อยไงฉันไม่ให้นายหรอกปล่อยปล่อย
เอา
มี
ปล่อย
มานี่
หมูก็มีมา
เดี๋ยวนี้
เอามา
จากไหนรูปปั้น
เอามาเอามานี่
เดวิดก็หาย
ปล่อยฉันสิ
ของพันนี้เนี่ยเอามา
ไปแล้วนี่อะไรกันเนี่ย
ของพันนี้เอามาดิบอกให้เอามา
เอาคืนมา
มาอะ
โอ้ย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 ฮะ
ตรายางทำจากพลาสติกใช่ปะ
ก็ส่วนใหญ่อะนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็ เฮ้ยตายอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยว้า ย
ฮะ
โอ้ โอ้ยแย่แล้วน่ากลัวทั้งนั้นเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าตรายางบ้านฉันทำมาจากงาช้างแมมมอธของแท้100%นะ
เป็นไปได้ยังไงอะ
โอ้ยแย่แล้วตายแล้ว